สวัสดีครับวันนี้พบกับผม SarA9 อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละคร Cecilion ในตำแหน่งของเลนกลางนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับก็จะมาบอกตัวละครที่สามารถแก้ทาง Cecilion ได้แล้วก็ไอเทมที่เอาไว้ป้องกันแล้วก็แก้ทาง Cecilion นะครับแล้วก็อย่างที่ผมได้ย้ำไปทุกคลิปนะครับว่าอาจจะมีตัวละครที่สามารถแก้ทาง Cecilion ได้มากกว่านี้แต่ผมก็ไม่ได้ยกมาพูดทั้งหมดเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่าครับตัวละครตัวแรกนะครับที่สามารถแก้ทาง Cecilion ได้นั่นก็คือชูต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าตัวละคร Cecilion เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีระยะ skill ที่ค่อนข้างไกลนะครับแต่ในเรื่องการเอาตัวรอดเนี่ย Cecilion ทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับทำให้มีโอกาสสูงมากนะครับที่จะโดนชูเปิดเพราะว่าตัวละครชูเนี่ยเป็นตัวละครที่พิวนะครับแถมยังมี skill ที่สองนะครับที่สามารถต้านทาน ซี ซี ได้ด้วยนะและถ้ายิ่งเอาไป combo กับ flicker นะครับชูจะเป็นตัวละครที่เปิดได้ค่อนข้างเร็วนะครับแล้วก็น่ากลัวมากตัวละครต่อมานะครับที่สามารถแก้ทาง Cecilion ได้นั่นก็คือหลิงเพราะว่าหลิงเนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างไวนะครับเพราะว่าสามารถเคลื่อนที่บนกำแพงได้นะทำให้ในเรื่องการล้วง Cecilion เนี่ยทำได้ค่อนข้างง่ายนะครับบวกกับตัวละคร Cecilion เนี่ยที่ในเรื่องการเอาตัวรอดเนี่ยทำได้ไม่ค่อยดีนะครับยิ่งทำให้หลิงเนี่ยเข้าถึงตัวง่ายขึ้นไปอีกนะครับถ้าไม่ได้เอา spell ที่เอาไว้ช่วยในการเอาตัวรอดมาเนี่ยก็หนีได้ค่อนข้างยากนะครับแถมตัวละคร Cecilion นะครับถ้าเกิดว่าเจอศัตรูที่เข้ามาในระยะประชิดมากๆเนี่ยจะทำให้ Cecilion เนี่ยจ่าย skill โดนได้ยากขึ้นนะครับแล้วต่อมานะครับก็คือไอเทมที่เอาไว้ป้องกันแล้วก็แก้ทาง Cecilion ไอเทมที่เอาไว้ป้องกันชิ้นแรกโล่แห่งอาเทนาเกราะโชติช่วงสะเก็ดดาวมฤตยูต่อมานะครับก็คือไอเทมที่เอาไว้แก้ทาง Cecilion ไอเทมที่เอาไว้แก้ทางชิ้นแรกง้าวทะเลคลั่งโล่ผู้พิทักษ์คาถาแห่งเปลวไฟก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Cecilion ได้แล้วก็ไอเทมที่เอาไว้ป้องกันแล้วก็แก้ทาง Cecilion นะครับเราไปดูใน gameplay กันเลยดีกว่าครับแล้วอย่าลืมร้านเติมเกมดีๆอย่างเติมเพชรราคาถูกคุ้มแบ่งจ่ายได้ต้องที่ Richman Shop และ Richman Cup การแข่งขันคว้าเงินแสนกำลังจะเริ่มขึ้นพร้อมกิจกรรมสำหรับผู้ชมทางบ้านลุ้นรับเพชรที่ ไลน์ at Richman Shop ร่วมชม Watch Party ไปพร้อมกับเหล่าสตรีมเมอร์และมีของรางวัลรวมตลอดการไลฟ์มูลค่ารวมกว่า สี่หมื่น บาทแล้วมาร่วมลุ้นร่วมเชียร์กับเราได้ที่แฟนเพจ Richman Shop แล้วเจอกันตอนนี้ไม่รู้ว่าจะโดนล็อกหนักขนาดไหนนะครับเพราะว่าเจอเซเบอร์ด้วย เซเบอร์ roam นะตานี้ส่วนเฟสลินป่านะครับแถมเอามาเป็น roam ล่องหนด้วยนะน่าจะเอาไว้เล่นดัก combo นะครับตานี้จริงๆผมอยากหยิบ spell มาเป็น flicker นะครับแต่ถ้าเอา flicker มาเนี่ยไม่น่าจะรอดศัตรูนี่คือ ซี ซี แน่นทั้งนั้นเลยนะ แล้วฮันโซเรามาแปลกครับอย่าบอกนะว่าจะไปขโมย buff ตั้งแต่ต้นเกม เขาไม่ได้เริ่ม buff ม่วงนะครับเริ่ม buff ส้ม แล้วเดินตัด creep แบบนี้ครับศัตรูน่าจะรู้แล้วนะว่าฮันโซจะไปไหนต่อ
Enemy not taking purple.
เซเบอร์เขายอมจ่าย flicker เลยนะครับน่าจะกลัวมาไม่ทัน และเฟดลินยังได้ buff เหมือนเดิมครับผมไม่ได้นะถือว่าเสียหายระดับหนึ่งเลยนะครับต้นเกมเรา ผมน่าจะเคลียร์ creep ได้แค่อีก wave เดียวนะครับต้องกลับบ้านก่อน mana เราเหลือน้อยมาก แล้วป่าเขาไม่ยอมด้วยครับ กลับมาเอา buff เราต่อ buff ส้มเขายังไม่ได้เอาด้วยนะเฟสลิน
今宵の月は美しい。
อยู่ตรง buff เราสามคนนะครับตอนนี้ ถือว่ายังโอเคนะครับผมได้ buff มา อย่างน้อยเฟสลินก็ยังไม่เลเวลสี่นะครับ ต้องกลับไปฟาร์ม creep ตัวเองเพิ่ม เต่าใกล้จะเกิดนะครับ และเลนบนได้มอสโคปมาครับ ตอนนี้เขายังอยู่เลนบนกันอยู่ เฟลินมาละ
この道の行き着く先はど
ตอดเขาก่อนเลยนะ
血の影、覆い尽くせ。
และฝืนนะเฟลิน ตอนนี้เฟลินอย่างเจ็บเลย
月はカーミラの肌のように真っ白だ。
ไม่เห็นแล้วนะ ไม่รู้ว่าเฟลินไปไหน มีมอสโคปลงมาด้วยนะ กลับไปเติมเลือดมานะครับเฟดลิน
ああ、血の影、覆い尽くせ。
ฟินิเวียโดดไปแล้ว ข้างหลังมีมอสโคปด้วยครับตัวหนึ่งไฟนี้ถือว่าสวยอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เต่าก็ตามนะครับ
永遠の命、呪いでしかない。
เดี๋ยวเก็บรีโทก่อน ศัตรูจะได้ไม่มาตัด เฟดลินตีหินอยู่นะครับ และเหมือนจะขึ้นมาละ
この道の行き着く先は血の影、
ได้มอสโคปครับ
覆い尽くせ。
เซเบอร์ ulti ไปแล้วนะ อุตส่าห์รักษาระยะห่างแล้วนะ ดีนะที่เลือดผมเนี่ยไม่ได้น้อยมาก ตรงกลางไม่รู้ว่ามีใครอยู่หรือเปล่านะครับผมเล่น safe safe ไว้ก่อนดีกว่าเผื่อว่าโดนดัก
月はカーミラの肌のように真っ白。
เซเบอร์โผล่แล้วครับอยู่เลนบน เต่าใกล้จะเกิด
ああ、忘れられない。この血の霧が立ち上る夜。
แซกเขาดัน creep มาครับเดี๋ยวผมต้องกลับไปกันเลน เมื่อกี้เหมือนจะมีเฟสลินด้วยนะครับ น่าจะขึ้นไปบนแล้วนะ หรือไม่ก็อาจจะเอาเต่าอยู่ แล้วสวยจัดครับคันโซเรายังได้เต่านะครับ และมี warp ด้วยนะเฟสลิน แต่เข้าใจ ulti ไปแล้วนะครับ
な
แล้วซีซีเขานี่อย่างแน่นครับอุตส่าห์รอดจากกินิเวียครับยังมาโดนเซเบอร์ ulti ใส่อีก ถ้าไม่มีใครมากันนี่มีสิทธิ์ได้ป้อมกลางนะครับ และเหมือนจะไม่มีนะ แต่เขาขึ้นไปเลนบนด้วยนะไม่ได้มากันกลาง เล่นล่างต่อได้นะครับ
いや、喜びの赤。
และกินิเวียคนเดียวนะ
血の影
โดดไปแล้วครับ
覆い尽くせ。
ได้ป้อมล่างชัวร์นะครับแบบนี้
Initiate retreat. Your team destroyed a turret.
แล้วเจอเฟสลินครับ เซเบอร์ก็โผล่นะ เหยียบดีโท
眩しい赤。いや、喜びの赤。
แล้วเหมือนจะมาครับเซเบอร์
Initiate retreat.
เลนล่างระวังนะเซเบอร์น่าจะไปครับ และไม่ได้ไปนะเซเบอร์ยังอยู่กลาง เฟสลินน่าจะอยู่ในป่านะครับ
血の影覆い尽くせ。
เลนบนมีสองคนครับน่าจะได้แล้วนะเต่าตัวนี้ และเฟลินฝืนไหม
月はカーミラの肌のように真っ白。
ไม่มาครับ เสียป้อมบนไป ตอนนี้ยังไม่เห็นเซเบอร์นะครับว่าเขาอยู่ไหน
月日流れている。ええ。
แท็กอยู่ล่าง วินิเวียก็ล่างนะ
今宵の月は美しい。
และเซเบอร์ล่องหนมาครับ
血の影
ต้องจ่ายล้างครับไม่งั้นเดี๋ยวโดนตามต่อ
覆い尽くせ。
เฟดลินอย่างเจ็บครับ มอสโคปา ulti ไปแล้วนะน่าจะเล็งไปที่ฮันโซครับแต่ไม่โดน ป้อมบนน่าจะได้แล้วครับ
月はカーミラの肌のように真っ白だ。ええ。
Initiate retreat. Your team
ตอนนี้เรายังไม่มี spell ล้างนะยังเล่นลึกมากไม่ได้นะครับ และเฟลินตามสุดเกินไปหรือเปล่า
血の影覆い尽くせ。
ได้เซเบอร์มาครับ กินิเวียโดดแล้วนะ เราก็ skill หนึ่งใส่รัวๆ
Ally has been slain. Enemy double kill.
มีคนมาเพิ่มครับ แต่ได้มาสามครับ
Play.
แท็กอยู่เลนล่างนะครับ
この道の行き着く先は。
ได้จอกก่อเวทมาแล้วครับต่อไปออกคริสตัลศักดิ์สิทธิ์นะครับเน้น damage แบบจัดๆไปเลย รวมเอาหลอดดีกว่านะครับตอนนี้
永遠の覗きでしか。
กินิเวียน่าจะอยู่ในป่าหน้านี้นะ และเหมือนจะโดด
血の影覆い尽くせ。
ต้องทิ้งระยะนิดนึงครับ แล้วเลสลี่โดนเซเบอร์ดักไปครับ
やらなきゃやり返す。
ข้างล่างคีปดัน
Ally has been slain.
แล้วเพื่อนเราเสียไปสามตอนไหนเนี่ยผมไม่ทันได้สังเกต
ああ、忘れられない。この血の霧が立ち上る夜。
ต้องรอเพื่อนเกิดนะครับตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ แล้วเซเบอร์มาครับ
血の影
เห็นผมอยู่คนเดียวไม่ได้เลยนะ
覆い尽くせ。
เฟลินกำลังตีหลอดอยู่
今宵の月は美
และเจ็บนะเฟดลิน แต่ก็เหมือนจะเล่นครับ ได้เฟดลินมาแล้วครับ น่าจะได้หลอดค่อนข้างชัวร์นะครับ ต้องมีคนไปการเลนบนนะ
Ally has slain Lord.
อ้าวเจอนะกินเวียอยู่ในป่าครับ ตอนแรกก็จะหาดูเฉยๆนะนึกว่าจะกลับไปแล้วครับดีนะที่เช็ค และเซเบอร์เจ็บ ได้มาก่อนสองคนครับ เฟดลินโผล่เลนบน ตอนนี้เลนบนมีสองคนครับมีแซกด้วย เดี๋ยวผมลงไปด้านล่างนะครับหลอดจะได้มาเร็วขึ้นหน่อย
Team destroyed a turret. An enemy has been slain. Initiate retreat. An enemy
เหมือนมอสโคปจะอยู่เลนล่างคนเดียวนะครับนอกนั้นอยู่บน
slain.
อย่างนี้จบได้เลยนะเนี่ยเพราะว่าเพื่อนเราเก็บให้หมดเลยครับตรงเลนบน เลนล่างคนที่มารับหลอดเนี่ยมีแค่มอสโคปคนเดียวเอง ต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้ผมใช้ spell ชาล้างได้ค่อนข้างคุ้มนะครับใช้อย่างบ่อย
Victory!
ตอนนี้ค่าแปดตายศูนย์แล้วก็ assist สิบสอง ทำ damage ไป สี่หมื่นสามพัน ตีป้อมไป เจ็ดพัน แทงไป สองหมื่นสามพัน แล้วก็เข้าร่วม fight หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.